สวัสดีครับ ผมไอโซนะครับ หรือว่าจะเรียกว่า Suriya MQT ก็ได้นะครับ ผมเป็นทั้งสตรีมเมอร์แล้วก็เป็นศิลปินแรปเปอร์กับ MQT Squad แล้วนะครับผมครับผมชอบเกม Zone Four มากๆครับ ผมเล่น Zone Four แบบไม่ลืมหูลืมตาตอนเด็กๆอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุขมากกับ Zone Four อ่ะผมเลยแบบโตมาพอพอพอผมรู้ว่ามันมีมันมีเซิร์ฟมาเปิดใหม่นะครับ ผมก็เลยมาเล่นแน่นอนนะครับผมปัจจุบันเนี่ยผมได้มาร่วมงานกับ Zone Four นะครับผมคือการทำเพลงให้ Zone Four นะครับ ก็ยินดีแล้วก็ ปลื้มใจเป็นอย่างมากเพราะว่ามันเป็นเกมวัยเด็กที่เราชอบมากๆ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่า On Fire นะครับผม
มึงจะวัดด้วยหมัดหรือจะวัดด้วยเชิงเราก็คนละรุ่น อยู่ในสนาม we on fire อะดรีนาลีนกูพุ่ง เจอกูได้ใน Zone Four ให้มึงคุยโวมันจะวูบ ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดหรอก แต่กูตัวเปิดตั้งแต่เด็ก feel ทรงเด็กช่างปาดข้างมูเลต Critical ใส่หน้ามึงเสร็จกูบอก GG goodnight จำไว้ครั้งหน้ามึงต้องดูเวทช่วยหัดดูรุ่นมึงต้องดูเกรดเลือดกูขึ้นตอนเพื่อนกูเจ็บไม่ไหวกับแก๊งกูหลอกง่ายๆอย่าแพ้แล้วพาลเซมากูเตะ ถ้าเจอกูเอาจริงพวกมึงก็ห้ามร้องออมมือไม่ค่อยเป็นใจกูมันเย็นทั้งที่มันหน้าร้อน War zone กัน again กูมาเอาแชมป์กลับไปที่บ้านน้องภาพซ้อนเห็นภาพมึงนอนกันเกลื่อนกลาดระเนระนาดน้องไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูจริงความกลัวกำลังกลืนกินมันก็เหมือนกับดักแด้น้อยอย่างกับพือบินล่วงจากฟ้าลงสู่คืนดินทักถามแกงกูว่าเอาไหมเพราะว่าปีนี้กูว่าเอาจริงแชมป์นี้กูมาล่ายืนอยู่แถวหน้าแต่ลูกปืนมึงจะวัดด้วยหมัดหรือจะวัดด้วยเชิงแล้วก็คนละรุ่น อยู่ในสนาม we on fire อะดรีนาลีนกูพุ่ง เจอกูได้ใน Zone Four ให้มึงคุยโวมันจะวูบ ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดหรอก แต่กูตัวเปิดตั้งแต่เด็ก feel ทรงเด็กช่างปาดข้างมูเลต Critical ใส่หน้ามึงเสร็จกูบอก GG goodnight จำไว้ครั้งหน้ามึงต้องดูเวทช่วยหัดดูรุ่นมึงต้องดูเกรดเลือดกูขึ้นตอนเพื่อนกูเจ็บไม่ไหวกับแก๊งกูหลอกง่ายๆอย่าแพ้แล้วพาลเซมากูเตะ